พ่อคะหนูกลับมาแล้วนะคะ
เอ้าเบล มาลูกลงไปนั่งข้างล่างก่อนนะเดี๋ยวพ่อทำอะไรกิน
เนี่ยเหรอแม่บ้านที่พ่อเธอหามาดูวัยรุ่นอยู่เลย อายุน้อยกว่าเราสิ
เป็นคุณคุณจะยอมรับได้ไหม ถ้าพ่อจะมีคนรักใหม่ที่อายุน้อยกว่าเรา
คุณลุงเขาบอกว่านานๆทีเนี่ยพวกคุณจะกลับมาบ้าน ฉันก็เลยทำกับข้าวอย่างสุดฝีมือเพื่อต้อนรับพวกคุณนะคะ ทานเยอะๆนะคะ
สิ้นเดือนเนี้ยเธอไม่ต้องทำงานแล้วนะ พ่อคะ ถ้าเราสองคนแต่งงานกันแล้วเนี่ยพ่อย้ายไปอยู่กับเราได้นะคะ
เดี๋ยวสิเบล พ่อใช้เงินทั้งหมดที่พ่อมีเนี่ยจ้างแอร์มาแล้วนะไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายนะหนูไม่ต้องมายุ่งหรอกลูก พ่ออยู่แบบนี้พ่อสบายดีไม่ต้องห่วงนะ
พ่อ
คุณเบลไม่ต้องห่วงคุณลุงนะคะ ฉันจะดูแลคุณลุงให้ดีที่สุดเลยค่ะ
หนูไม่กินแล้ว
เบล เดี๋ยวเอ้ยทำอะไรอยู่ลูก พ่ออยากจะรบกวนให้หนูช่วยสอนพ่อสั่งของในออนไลน์หน่อยสิ เจ้าแอร์เนี่ยเขาบอกว่าของแบบนี้วัยรุ่นก็ชอบสั่งกัน
นี่พ่อคะ พ่อพูดถึงมันบ่อยมากเลยอะพ่อรู้ไหมว่าแอมอายุน้อยกว่าหนูอีกอะ หนูไม่เข้าใจพ่อเลยจริงๆพ่อคิดอะไรอยู่ วันหลังเนี่ยพ่อช่วยหาคนที่อายุพอๆกับพ่อจะได้ไหมแบบนี้หนูยังพอรับได้หน่อย
นี่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะถ้าพ่อหาคนอายุเท่าๆกับพ่อมาอยู่ด้วยเนี่ย แล้วพ่อจะไปรู้เรื่องวัยรุ่นได้ยังไง
โอเคโอเคโอเคค่ะ งั้นพ่อก็ไปถามแอร์แล้วกันนะคะถ้าพ่อคิดว่าแอมดีเนี่ยก็ไปปรึกษาแอร์แล้วกันหนูขอตัวทำงานก่อนค่ะ ไปค่ะพ่อ
เบล อะไรวะ โอ้สวยจังเลยไหล่กว้างไปไหม
พ่อคะหนูไปช้อปปิ้ง
เบล
ทำอะไรกันอะ
คือ พี่เบลคะ
อย่ามาเรียกฉันว่าพี่ ปากเรียกพี่แต่ใจอยากเป็นแม่ใช่ปะ พ่อคะแบบนี้มันเกินไปไหมคะพ่อพ่อกับมันอายุห่างกันเกือบ30 ปีและต่อไปเนี่ยหนูจะเอาหน้าหนูไปไว้ที่ไหนคะพ่อ
เบล หนูกำลังเข้าใจพ่อผิดนะลูก
เข้าใจผิดนะคะพ่อ ก็เห็นกันอยู่พ่อลองชุดแต่งงานให้มัน หนูไม่ได้ตาบอดนะคะพ่อ
คุณลุงเขาเป็นมะเร็งค่ะ นี่ค่ะ
เธอดูนี่สิ
นี่มัน
ใช่ ฉันเป็นมะเร็ง ฉันไม่อยากจากลูกฉันไปเลย ฉันอยากจะอยู่ดูแลเขานานๆจนกว่าเขาจะได้พบผู้ชายดีๆ ที่พร้อมจะแต่งงานกัน ถ่ายรูป ฉันอยากจะเห็นเขาใส่ชุดวิวาห์ ยืนเคียงข้างกับผู้ชายที่รักเขา ทางซ้ายซ้ายนิดนึง ตรงนั้นละนั่นละนั่นละตรงนั้นละ
เรียบร้อยค่ะ
เธอว่าฉันเหมือนคนป่วยไหม
โอ้ย ไม่เหมือนเลยค่ะ
พ่อคะหนูกลับมาแล้วค่ะ
เนี่ยผัดวุ้นเส้นของโปรดลูกสาวฉันเลยนะเธอลองชิมดูซิมันอร่อยยัง
ค่ะ อืมอร่อยค่ะ
อย่าแอ
ค่ะ
ช่วยดูหน่อยว่าไอ้เซรั่มบำรุงผิวนี่มันยี่ห้ออะไรนี่มันเหลือขวดสุดท้ายแล้วของยายเบลเขา
อ๋อ ค่ะ คือ คุณลุงอ่ะเขากลัวว่าเขาจะไม่มีโอกาสได้เห็นคุณเบลใส่ชุดแต่งงานนะคะก็เลยเอาชุดแต่งงานมาให้ฉันลองใส่ดูเขาอยากจะรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง
พ่อ ทำไมพ่อไม่บอกหนูแต่แรกอะคะ พ่อหนูขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจ
เบล พ่อรักลูกนะลูก พ่อป่วยถึงขนาดเนี้ย พ่อจะอยู่ไม่ถึงวันที่เห็นลูกสวมชุดแต่งงาน ลมหายใจสุดท้ายของพ่อ ก็อยากเห็นลูกมีความสุข มีครอบครัวที่ดี มีชีวิตที่สดใส พ่อรักลูก
หยุดร้องได้แล้วที่รัก ถ้ายังร้องอีก เดี๋ยวพ่อมาเห็นจะไม่สบายใจเอานะ
ค่ะ พ่อคะ
เบล วันนี้ หนูสวยมากเลยนะลูก
พ่อครับ
นายอย่าเพิ่งมาเรียกฉันว่าพ่อ งานแต่งงานยังไม่เริ่มเลย
ครับ
พ่อ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปครอบครัวหน่อยนะครับมายืนชิดๆกันหน่อยครับยืนมุมเป็นมุมนี้เลยครับ
พ่อคะถ่ายรูปกันค่ะ
นะครับยิ้มนะครับคุณลุงหนึ่งสองสาม ดีครับชิดๆหน่อย หนึ่งสองสาม
พ่อคะ พ่อ พ่อคะพ่อโอเคไหม
พ่อไม่เป็นไรมากลูก
พ่อ
พ่อหวังว่า ลูกคงจะมีความสุขนะลูก
ค่ะ พ่อคะพ่อพ่อ พ่อ พ่อไม่เอาอะพ่อพี่บังคะทำไงดีพ่อ
ช่วยด้วยครับ
พ่อไม่เอาอย่างนี้
ช่วยลูกช่วยด้วย
พ่ออย่าทิ้งหนูไปอะ พ่อไม่เอาอะไม่เป็นอย่างนี้อะพ่อ พ่อ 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 พี่บัง พ่อ พ่อตื่นก่อน